เออได้ละ
เดี๋ยววิ่งไม่ทัน
เออได้นะ
โอ้เก่งมากเลยกี้
ก็
มีของกินอีกไหมอ่ะมองของกินอ่ะ
เออได้แล้ว ต้องมีของกิน
อืม โอ้โหฟิตอะ กี้ฟิตอะ
เร็วก็ได้เว้ย
ไม่หรอกเตียมันมองของในมือเบียร์
มันมีของกินนะดิ
สนใจสนใจของกินนะ
ไม่มีของกินลองดูมันจะไอ้นั่น จ้อง จะลงแล้วอ่ะ <laughs> ให้ไม่ทันจะลงไปกินข้างล่างแล้วอ่ะ
กี้กี้ อยากจะวิ่งเลยออกมานอกไอ้นี่แล้วเตีย
อยากกินอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตียเตียเพิ่มความเร็วเหรอ ฮะ
รถก็เพิ่มเพิ่ม
มันดูมันวิ่งเร็วๆขึ้นนะ
เออเพิ่ม
เตียระวังมันวิ่งไม่ทัน เลิกลากแล้วเตีย มันวิ่งไม่ทันแล้วมั้งเตียเนี่ย
อยากกิน อยากกินเนี่ยไม่ทันนะ
เอาเฮ้ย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 เร็วเร็วเร็ว หมดของกินแล้วดูดิมันจะทำยังไง ลง
จะลงข้างล่างอย่างนี้
มันจะมันจะลงแล้วเตีย
ไม่มีของกิน
เตียพอก่อนไหม
อ้าวไป